ซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ ซ้ายเด้อ ซ้ายหมากแมว ซ้ายหันระวัง
แล้วค่ะ
ขวา
จุดแรกที่รถเราเคลื่อนตัวมาจะเป็นจุดสตาร์ทนะครับของโซนนี้นะโซนสีเขียวเดี๋ยวไปนั่งรถดูกันนะครับว่าจะมีอะไรให้ชมกันบ้างนะครับ
ไม่ใช่แบบตัวกันสั่น
เรามาเริ่มกันทางด้านขวามือกันตรงนี้เลย
เหมือนพี่กันสั่น
ก็จะเป็นในส่วนของหมู่เกาะชะนีนะครับชะนีที่จะได้เห็นอยู่ตรงนี้เลยจะมีด้วยกันทั้งหมด4เกาะ4สายพันธุ์เลยนะครับในแต่ละเกาะก็จะมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันออกไปนะฮะอย่างเช่นเกาะที่1นะครับชะนีมงกุฎหรือว่าชะนีเอี้ยมดำนะครับ ชะนีชนิดนี้ก็จะมีขนสีขาวนะขึ้นรอบบริเวณศีรษะคล้ายกับสวมมงกุฎนั่นเองนะครับส่วนเกาะที่2นะครับจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับ
นี่เกาะชะนีอยู่ทางนี้ นี่อยู่ทางนี้
อันนี้ย้อนสอนนะครับ นะฮะเกาะที่2จะเป็นชะนีมือขาวนะครับนะบริเวณมือและเท้าของชะนีชนิดนี้ก็จะมีขนสีขาวขึ้นนั่นเองนะส่วนเกาะที่3นะอยู่ด้านในตรงนู้นเลยนะตัวดำๆจะเป็นชะนีเซียมังหรือว่าชะนีคอโก่งนะครับจะมีรูปร่างที่ใหญ่และเวลาเสียงเขาร้องจะก้องแล้วก็ดังกังวานด้วยนะฮะเกาะสุดท้ายก็จะเป็นชะนีแก้มขาวนะครับ ได้เห็นเลยนะฮะของเขาเลยจะมีขนสีขาวนะครับขึ้นที่บริเวณใบหน้าตรงแก้มนั่นเองนะในช่วงส่วนของชะนีทุกชนิดหรือทุกสายพันธุ์นะครับขนจะมีในลักษณะคล้ายกับสำลีนะครับถ้าชะนีนะฮะตกลงไปในน้ำที่อยู่บริเวณรอบๆจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มและอาจจะจมน้ำเสียชีวิตได้นะครับเดี๋ยวจุดต่อมาส่วนนี้เลยที่จะพามาชมกันต่อนะเป็นในส่วนของสวนละมั่งหรือสวนกวางนั่นเองนะฮะ ละมั่งนะครับที่จะได้เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยจะเป็นละมั่งเพศเมียนะครับสายพันธุ์พม่าจะเป็นสัตว์ประเภทเดียวหรือตระกูลเดียวกับกวางนะครับรวมถึงเป็นหนึ่งใน15สายพันธุ์นะฮะในตระกูลกวางที่เหลือน้อยหรือว่าใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับในส่วนของละมั่งก็ยังเป็นสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครองของประเทศไทยเราอีกหนึ่งชนิดด้วยนะครับตาม
นับ1 ถึง 100ยังทันนะครับแต่ต้องมีเพนกวินเดินออกมาด้านหน้านะฮะ มาแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับน้องเพนกวินของเราจะรีบวิ่งมาอย่างไวเลยนะฮะ สำหรับเพนกวินที่เราจะได้พบนะครับ อันนี้คือเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับและน้องเพนกวินเป็น น้องเพนกวินที่อาศัยอยู่ในเขตร้อนนะครับ
ตัวแรกไม่นี่
ตัวนี้ก็อาศัยอยู่ในเขตร้อนนะครับอุณหภูมิบ้านเรากับบ้านเขามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับอุณหภูมิโดยปกติของเพนกวินที่อยู่ฮัมโบอยู่ได้เนี่ยอยู่ประมาณ 20 นะครับ มาไม่เกิน 30 องศานั่นเองนะครับแต่อุณหภูมิบ้านเรามันเกินนะฮะ เราเลยลองทดสอบนะครับอยากให้เพนกวินเนี่ยได้ออกมาเล่นน้ำนะครับ ออกมาด้านนอกนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะทราบนะครับว่าถ้าอุณหภูมิที่สูงกว่า 30 องศาเนี่ยเจ้าเพนกวินของเราสามารถที่จะอยู่ได้ครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่าน้องๆเนี่ยอยู่ได้นะครับ ออกมาเล่นน้ำได้อย่างปกตินะครับแดดร้อนแค่ไหนก็อยู่ได้นะครับ พอร้อนมากก็ลงน้ำถ้าเล่นน้ำสักแป๊บนึงก็ขึ้นมาใหม่นะครับ เหตุผลที่จะต้องตากแดดก็เพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะต้องมี เหตุผลที่เรา นำสายพันธุ์ฮัมโบเนี่ยเพราะว่าหนึ่งนะครับ การเพาะขยายพันธุ์ของเจ้าฮัมโบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ แข็งแรงนะครับ
เอาดิ อ๋อเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
ถุงละ100เลยเหรอ
มียีราฟป่ะ ใหญ่ไหม ไปให้ตัวอื่นมั่ง ให้คนอื่นมั่ง
เอ้า มันเหล่มาว่าไปแล้วเหรอ นี่ เอานั่นโดนแป๊ดหูเลย
เอาไหม ตัวอื่นก็โดน
เข้าไปใกล้ๆเหรอ
เหมือนเขาไม่สบาย
เข้าไปดิ
เหมือนเขาไม่สบายเลยอ่ะ ไปให้ตรงนู้น
โอ้เขาวางให้เป็นกำเลย
อืม
เขาบอกไปให้ใครนะ
แรด
แรดกินนี่เหรอ
แรดขาวที่เรานั่งผ่านใช่เขาบอกว่าแรดกินหญ้าเหมือนกัน
เอาเพื่อน นี่เลย
เนี่ยร่วงเต็มพื้นเลย
กินเคี้ยวนี่ให้หมดก่อน พอแล้ว
โนนตัวไอตัวนะกินดุ
ชมพู่ให้ตัวน้อยตัวน้อยมันกลัวหน่อยตัวเล็กนู่น ไป เอาไปควงๆให้มันเชื่องๆหน่อย ไม่ต้องกลัวเราไม่ได้เข้าข้างหลังทำอะไร
เอาของมาให้หนูถือ
ไม่เป็นไร
หนูไม่ได้ต้องถืออะไรหนูมีแต่ให้ย่าอ่ะ อุ้ยเอาย่าให้ฮิปโปได้ด้วยเหรอ
มันกินหมดอ่ะ
อันนี้เร็ว
มันหลบร้อนกันนะ
ไม่ให้ความร่วมมือเหรอ
มันอิ่มกันแล้วหนู
ที่ยาวถึง 18 เซนติเมตรนะครับ รูดกินใบไม้นะครับ เป็นสัตว์ที่เรียกว่าสูงที่สุดในโลกเป็นยามแห่งทุ่งหญ้าสะวันนามีลักษณะ คอยาวหางยาวขายาวนะครับ แล้วก็ตั้งท้อง
ให้ไหมคะ
เห็นนะมันตัวใหญ่ไปเลยนะ
ลงมานอนเลย
ซุบนี่ <laughs> เพื่อนกัน
ทางลงอุโมงค์ใต้น้ำ โอ้ปลาแรดตัวเบลอเลย
นี่ไงที่เราเห็นในตัวนั่นน่ะ
เนี่ยปลาแรด เนี่ยปลาแรดนี่ปลาตะเพียน เห็นไหมเนี่ย ทำไมตัวใหญ่จังเลยลูก เอาไปกินไม่อร่อยแล้วนะ มันไม่ยอมลงมาว่ายน้ำเลย
อดเลยอะ
โอ้โห
มีหัวโผล่เป็นลูกจิงโจ้เลย
อืม ออสเตรเลีย
นี่ไง
อยู่ไม่ใช่จระเข้แล้วหน่อย วอลลาบี้เผือกหรือวอลลาบี้
อืม
ต้องยกขึ้นหน่อยไม่ค่อยเห็น แล้วค่ะ เอา
ล้างไปแล้ว
มาไหน เขาให้อาหารพอดีเลย
หืม อุ้ย ดูตัวนั้นให้สวย
นี่ตัวที่อยู่กับต้นไม้นี่
เออก็ตัวนั้น นู่นไง
ไหนอะ
นู่นไง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อุ้ย
เฮ้ย ปิดครับนี่ฮาเลยนะ เฮ้ย ไปเกาะประตูทำไม มานี่ มานี่มีสองตัวด้วย ไปเกาะประตู มันน่าจะร้อนแหละ พอดีไปเกาะอยู่ตรงประตูหมดเลยอะ สวน ในสวนมันเดินน้อยหน้า
มันบอกว่ายังไม่อิ่มเลย
ยังไม่อิ่มพี่จ่าย20ถ้าน้องยังไม่อิ่มพี่ต้องจ่าย20ไม่เอาเดี๋ยวมันแห้ง เขาจะเคี่ยวเลย เคี้ยวใหญ่มาก เคี้ยวใหญ่มาก นะแค่นุ่มนิ่ม
เขาไม่ค่อยมาขวดตรงนี้พี่
อ้าวเหรอคะ
ขวดตัวเมีย
แต่เมื่อกี้เขาขู่
ผัดกันแล้วพี่ ทะเลาะกันทะเลาะกัน